สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รายการพุทธปัญญาภิรมย์มาแล้วนะคะ มาพร้อมกับสารธรรมหลากหลายที่จะทำให้ทุกท่านห่างไกลความทุกข์ค่ะ
วันนี้นะคะ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระรัตนสุธี ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐมจะมาเน้นย้ำกับคุณผู้ชมค่ะว่า เมื่อเจอปัญหาปัญญาเท่านั้นที่ช่วยได้อืมน่าสนใจจัง เราไปสดับพร้อมๆกันเลยนะคะ ในช่วงนี้
ช่วงธรรมาภิรมย์
ก็อยากจะบอก ญาติโยมทั้งหลาย ว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่ง สติปัญญา ไม่ใช่ศาสนาแห่งความ เชื่ออย่างเดียว นะนี่ศาสนาพุทธ จึงได้นามว่าพุทธพุทธะแปลว่าอะไร ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งสติปัญญา พระพุทธเจ้าใช้สติปัญญาตรัสรู้ ธรรม ตรัสรู้ก็คือปัญญาตัวรู้ที่ไหนมีรู้ที่ไหนก็มี ปัญญาที่นั่นมีสติปัญญาที่นั่น สติปัญญาต้องพูดคู่กัน พูดปัญญาอย่างเดียวไม่ได้ ถ้าคนไม่มีสติก่อนปัญญาก็ไม่มีไม่เกิด ให้โยมจำไว้ว่า ทำอย่างไร ถึงจะ เรียนรู้สติกับปัญญาให้มากๆแล้วก็ประพฤติปฏิบัติสติปัญญากันให้มากๆ เพราะสติปัญญานี่มันเป็น ตัวยกระดับจิตใจของคนให้เป็นมนุษย์ จากสัตว์ก็เป็นคนนะ โยมเคยเห็นสัตว์เดรัจฉานมันมีความสามารถไหม มันรู้อย่างยิ่งกว่าคนอีกนะ นั่นแหละ เขาจะพ้นทุกข์แล้ว พอเขาหมดสภาวะพ้นทุกข์จากสัตว์เดรัจฉาน ก็จะมาเป็นคน คิดกลับกัน ถ้าเราเป็นคนถ้าเราไม่พัฒนาเรื่องการยกระดับจิตใจคือใช้สติปัญญา เราก็จะกลับไปเป็นอะไรเนี่ย ฉะนั้น คิดให้ดีนะ อาตมาก็ต้องนึกถึง สุนัขทรงเลี้ยง ก็อยู่นครปฐม โยมรู้จักสุนัขทรงเลี้ยงนครปฐมไหม เขามีอนุสาวรีย์อนุสาวรีย์คือ สิ่งที่สร้างเพื่อยกย่อง ความดีของ ของคนนั้น นี่ไม่ใช่คนนั้นสุนัขตัวนั้น ย่าเหลเป็นสุนัขทรงเลี้ยงของรัชเกล้ารัชกาลที่หก ประกอบคุณงามความดีไว้เยอะทีเดียว ถ้ามาเทียบก่อนใน รัชกาลที่เก้าก็มีคุณ ทองแดงใช่ไหม มีลูกชื่อว่าทองทั้งหมดเลย เก้าตัวทองหยิบทองหยอดทองแพรทองถาอะไรก็ไม่รู้เยอะ ทำไม สุนัขตัวนี้ถึงมีความรู้ มีความรู้มีเรียนรู้ได้เร็วจำอะไรได้ว่าควรจะต้องทำยังไง อาตมาเคยอ่านเรื่องคุณทองแดงแล้วกัน ครูฝึกเขามาออกโทรทัศน์ ครูฝึกลูกคุณทองแดงหรือคุณทองแดงเขาเลี้ยงมา เอ่อรัชกาลที่เก้า เรียกคุณทองแดงให้มาหาเนี่ย เขาทำยังไงรู้ไหม คานหมอบคานมา ไม่ใช่เดินมาเจอแล้วก็ดีใจ เหมือนหมาตัวที่บ้านของเรา ดีใจวิ่งหมูตะเกียกตะกาย ก็โดดขึ้นมาหน้าอกนี่ เปล่าเลยคุณทองแดงหมอบมา หูเขาเนี่ยจะต้อง ต่ำลง แล้วก็ ครูฝึกบอกไม่เคยเอาเท้าของ ของตัวเองไป แตะพระวรกายในหลวงรอเก้าเลยก่อนเลยนอกจากว่าไหนสวัสดีสิ ถึงจะยก แสดงว่าคุณทองแดง เป็นสัตว์เดรัจฉานที่จะพ้นทุกข์แล้ว ทำไมต้องพ้นทุกข์เขาทำบุญมากนะ บุญคือความดี ความดีก็คือ บุญ ถ้าโยมยังไม่รู้บุญคืออะไรก็รู้วันนี้แหละ บุญคือดีก็แล้วกันคือความดีอะไรที่ดีเป็นบุญหมด พูดดีบุญไหม คิดดีเป็นบุญไหม ทำดีเป็นบุญไหม ดังนั้นบุญคือความดีที่ถูกต้อง และมีประโยชน์ สิ่งที่ถูกต้องและดีมีประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่นนั่นคือบุญ เอาอะไรทำบุญ กาย วาจา ใจของเรา โยมบอกอ้าวไม่ใช่เอาเงินทำบุญเหรอ ก็นั่นแหละเงินมันเกิดจากอะไรล่ะ ก็เกิดจากการทำความดีของเรา ทำงานได้ทำดีไหม แล้วไม่ทำงานได้ดีไหม ปล้นเขาไง <laughs> ไถเขากินอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ดี ฉะนั้นบุญคือความดีที่ทำด้วยกายวาจาใจ แล้วบาปล่ะ ก็คือ ความไม่ดี ไม่มีประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่น ทำบาปแล้วไปไหน นรก แล้วแล้วเคยไปไหม อ้าวแล้วโยมใครมาบอกว่าทำบาปแล้วไปนรก แล้วทำบุญไปไหน เคยไปไหม <laughs> เออเอาละรู้ว่าแต่นี้รู้อย่างสวรรค์นรกที่ไหนอยู่ที่ไหน เออมันอยู่ที่เดียวกัน ใจนี้จึงเป็นใหญ่กว่ากาย กับวาจา เข้าใจไหมพระเจ้าบอกว่ามโนปุพังคมาธรรมามโนเศรษฐามโนมยา ใจเป็นหัวหน้าเป็นประธานเป็นใหญ่ ใจต้องคิดดีใจมีหน้าที่ คิดนึก คิดนึกดีคิดดีก็พาไปทำดีพูดดี เอาง่ายๆนะนี่คือสติปัญญาของเราต้องรู้ เมื่อเราคิดดีแล้วเราก็จะพูดดี เนี่ยพอคิดดีแล้วเนี่ยเป็นบุญแล้ว ถ้าไปพูดดียิ่งเป็นเพิ่มขึ้นอีก บ้านไหนลองพูดดีต่อกันนะ จะไม่ทะเลาะกันเลย จะไม่เถียงกันเลย จะมีเหตุผล ถ้าปัญญาสติปัญญาไม่รู้จริงอย่าพูด เพราะพูดนี่เป็นเหตุให้เกิดอะไรหลายๆเรื่อง พูดกับคนนี้ไปว่า เมื่อกี้รถชนคนตายคนหนึ่งคนนี้ไปบอกตายหลายคนมันไปต่อแล้วเติมไป ฉะนั้นพูดอะไรที่ควรพูด อะไรที่ไม่ควรพูด ก็เกิดจากความคิดของเราเอง เมื่อพูดแล้วก็ไปทำให้ได้ด้วย นี่แหละสำคัญนะโยม ถ้าทำได้ทำดีก็เป็นบุญ เอาละตอนนี้ก็มาเข้าเรื่องนะ โยมปัญหาคืออะไร ข้อขัดข้องอุปสรรค คำถามที่จะต้องตอบข้อสงสัย โยมมีปัญหากันทุกคนแหละ พระก็ยังมีเลย ว่าโควิดมันมาโยมเขาลาทางหมดบิณฑบาตเคยบินเขาบอกว่าขอหยุดก่อน <laughs> มีปัญหาแล้ว <laughs> ใช่ไหมเอาอะไรฉัน พรุ่งนี้ไม่มีฉัน <laughs> เนี่ยปัญหาไม่ใช่ว่าไม่มีปัญหาวัดไม่มีใครเข้าปิดวัด เงียบไม่มีใครมาเลย เพราะ social distancing อะไรเนี่ย งานพระมันไม่ได้หรอก แต่งบวช ขึ้นบ้านใหม่แต่งลูกสาวบวชลูกชายอะไรเนี่ยไม่ได้ มาสวดมนต์อะไรกันนั่งสมาธิใกล้ๆก็ไม่ได้ ก็ต้องหยุดหมด เป็นปัญหาธรรมดาปัญหามีตั้งหลายระดับ ระดับต่ำระดับต้นระดับกลางระดับปลายอะไรเนี่ยนะ อันนี้อาตมาก็ พูดให้โยมฟังเพียงสองสามปัญหา หนึ่งปัญหาอะไรสังคม ปัญหาเศรษฐกิจ โยมมีไหม มี โยมอาจจะไม่มีแต่คนอื่นเขามีผูกคอตายมันก็มี <laughs> ย้ายว่าเดือนนี้ไม่มีค่าห้องเช่าแล้วจะต้องออกแล้วต้องกลับบ้านบ้านนอกคอกนา ไปอยู่กับบิดามารดานี่ปัญหา สังคมและปัญหาเศรษฐกิจรวมกันไปเลย ทั้งปัญหาสังคมและปัญหาเศรษฐกิจกลายมาเป็นปัญหา ชีวิตเพราะว่าอะไร เศรษฐกิจไม่ดีความรักก็ไม่ดี มันก็เป็นปัญหาชีวิต ลูกภรรยาสามี นี่คือปัญหานะเมื่อเจอปัญหาแล้ว ใช้อะไรล่ะ ถ้าคนไม่มีสติปัญญาก็โอ้ก็ไม่รู้คิดไม่ออก หมดปัญญา หมดปัญญาคิดถึงได้ฆ่าตัวตาย หรืออยู่ไปก็เอาบางคนก็มีปัญหาชีวิตมากก็ ฆ่ายกครัวเลย แล้วคนฆ่าเนี่ยอาตมามานั่งดู ถามเข้าไปด้วยนะว่า เป็นระดับด็อกเตอร์ก็มี ปริญญาโทก็มีปริญญาตรีก็มี ต่ำกว่าปริญญาตรีฆ่าตัวเองตายเนี่ยน้อย <laughs> ไปดูเถอะ อ้าว แล้วสติปัญญาที่เรียนปริญญามาแล้วไปไหนหมดอ่ะฉะนั้นอาตมาก็จะต้องพูดโยงไปว่า ปัญญาสติปัญญาเนี่ยมันมีอยู่สอง ใหญ่ๆมีสองอย่างปัญญาทางโลก กับ สติปัญญาทางธรรม สติปัญญาทางโลกก็ดีไม่ใช่ไม่ดี แต่ คนเขาเคยวิเคราะห์วิจัยกันอาตมาก็วิเคราะห์วิจัยกัน เอาไว้ว่า เออยิ่งเรียนก็ยิ่งโง่นะ โบราณเขาว่า ความรู้ท่วมหัว เอาหัวไม่รอดด้วย หัวยังไม่รอดเลยตัวจะรอดได้ยังไง แปลกใจไหมโยม โอ้สาไปยืนรับโอ้เรียนสี่ปีได้ปริญญาตรีมาอุตส่าห์ไปนู่นไปนี่ แต่เรียนสูงเป็นด็อกเตอร์ แต่ติดคุก <laughs> เอาตัวไม่รอด เพราะอะไรอ่ะก็นี่ไงปัญญาทางโลก เขาบอกว่าปัญญาทางโลกเนี่ย เรียนไปเพื่อ ไปพัฒนา เพิ่มปัญหาชีวิตและเพิ่มตัณหา คือความอยาก โยมตัณหาคือความอยาก อยากได้อยากมีอยากเป็น แต่มีในระดับไหน ระดับแสดงออกหรือระดับ กดทับไว้ ใช่ไหม ไม่ให้มีปัญหาเลย และความรู้ทางโลกเนี่ย สติปัญญาทางโลกเรียนเพื่อเพิ่มตัณหาคือความอยาก และเพิ่มปัญหาขึ้นมาอีก พอมีความอยากได้อยากมีอยากเป็นเขาเรียกว่าตัณหาแล้ว อยากมีอยากได้อยากเป็นอยากเด่นอยากดัง อยาก โชว์โอ้อวด โอ้โหอยากทั้งนั้นเลยอยากกินข้าวอยากกินน้ำก็เป็นมันเป็นความอยากทั้งนั้น แต่เราระงับความอยากมีสติปัญญาไหมระงับความอยากได้ไหม ถ้าได้ก็ไม่มีปัญหา ไอ้ที่มันมีปัญหาฆ่าตัวตายติดคุกติดตารางเพราะมันระงับไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ใช่สติปัญญาทางธรรม รู้เรื่องวิทยาศาสตร์เคมีฟิสิกส์ดีภาษาอังกฤษคล่อง แต่ปัญหาชีวิตอีลุงตุงนางหมด มันเป็นปัญหาคาใจอยู่ ทุกข์ใจบอกใครไม่ได้ บางคนนี่ก็ต้องจบ ชีวิตกับปัญหานั่นแหละ เพราะอะไรก็ขาดสติปัญญาทาง ทางธรรม เรียนสูงยิ่งรู้วิธีการ ทุจริตคิดโกงด้วยวิธีการต่างๆอย่างแนบเนียนมากขึ้นมีโอกาสมากขึ้น เขาถือเป็นความโชคดีของเขานะ แต่คนมีสติปัญญาเนี่ยทางธรรมเนี่ยนะเขาถือเป็นความโชคร้ายน่าสงสาร สติปัญญาทางธรรมก็ เรียนศึกษาเพื่อ ลดตัณหา ความอยากได้อยากมีอยากเป็น และลดปัญหาชีวิต นี่สติปัญญาทางธรรมนะ พาให้พ้นทุกข์ทุกอย่าง เพราะสติปัญญาเนี่ยเป็นธรรมะตัวหนึ่ง ธรรมะเป็นโอสถ ธรรมะเป็นยารักษาโรคได้ โรคอะไรอ่ะที่หมอเขารักษาไม่หายอ่ะ โรค มะเร็ง เบาหวานความดันไขมัน นี่โรคไม่หายไม่ไม่หายนะ แต่มีโรคหนึ่งที่ไม่มียาแก้ ในโลกนี้เพนักเภสัชกรยังไม่ผลิตยา มาแก้ไม่ได้คือ โรคอิจฉาตาร้อน โรคโกหกโรคโกรธ โรคโลภมาก จนทำทุจริตคิดโกงด้วยวิธีการต่างๆไม่มียาแก้นะ เดี๋ยวลงไปนี่ไปหาร้านขายยาที่ประเภทกอเลยนะ อ่าไปถึงร้านก็บอกขอซื้อยาแก้โรค โกหกสักสองเม็ดที่ กลับไปบ้านนี่จะโดนตบแล้ว <laughs> ต้องไปโกหกแฟนหรือโกหกใคร เออมันไม่มีนะโยม และไอ้โรคนี้มันยังระบาดยิ่งกว่าโควิดอีก อยู่ที่ไหนคนเป็นโรคนี้นะ เดือดร้อนที่นั่น วุ่นวายไปหมด ธรรมโอสถนี้แก้ได้ แล้วก็หลงตัวเองมาก หลงตัวเองว่าสวยมีชื่อเสียงมีตำแหน่งดีมียศสูง มีตำแหน่งสูงหลงหลงตัวเองไอ้หลงแบบนี้ไม่ใช่หลงทางนะ โยมคิดว่าขับรถมาที่นี่หลงไปตั้งชั่วโมงไม่ใช่ไอ้นั่นหลงคนละหลง <laughs> หลงตนเองหลงตนลืมตัวเหมือนวัวลืม เท้ากันแล้วกัน อ้าวปัญหาเจอแล้วปัญหาสังคมปัญหาเศรษฐกิจปัญหาชีวิต ตอนนี้ก็ใช้อะไรแก้ล่ะไม่มีอะไรแก้ ต้องเอาสติปัญญาแก้จะเอาสติปัญญาไปแก้ต้องไปพัฒนาตนเองให้มีสติปัญญาทางธรรมเสียก่อน สติปัญญาทางโลกแก้ไม่ได้ เพราะเมื่อกี้ก็บรรยายไปแล้วติดคุกไปหลายรายแล้ว ระดับปริญญาทางท่านใช่ไหม ตาสีตาสาบ้านนอกพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราเนี่ยติดคุกไหม มีสติปัญญาเยอะไหม ทางโลกอะทางโลกมีไหม แต่สติปัญญาทางธรรมเขาเยอะไหม มีละอายชั่วกลัวบาป ใช่ไหม ทีนี้เอาคำว่าปัญญาซะก่อนสติคือความนึกได้ นึกได้นึกระลึกรู้ได้นึกได้โยมก่อนจะนึกได้บางทีต้องนึกไปหลายหลายวันเพื่อจะเกิด เพราะเป็นเรื่องเก่า ลืมไปแล้ว แต่ยังไงก็สติก็เป็นตัวแรกธรรมะตัวแรกที่มีประโยชน์แก่เรามากพระพุทธเจ้าตรัสไปเรื่องแรกคือสติ สติก็คือความไม่ประมาทนั่นเอง แล้วตรัส สอนไปเรื่องสุดท้ายตรัสสอนไปเรื่องสุดท้ายเรื่องความไม่ประมาท เธอยังยังประโยชน์ตนและผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิดพระเจ้าตรัสอยู่เรื่องคือความไม่ประมาท การประมาทคือการอยู่ปราศจากสติปัญญา ประมาท สติปัญญานี่โอ้โห เป็นแสงสว่างที่แสงสว่างนี่สู้ไม่ได้ นี่อาตมาโยมก็ดีอาตมาก็ดีมองไม่เห็นข้างบนเป็นอะไรนะ ข้างบนเนี่ยเป็นอะไรมองไม่เห็นอ่ะแต่ในข้างฝาเนี่ยจะรู้เนี่ย พุทธรูปเนี่ยเป็นเนื้ออะไร ทำไมโยมรู้ว่าเนื้ออะไรก็ไม่รู้ละปูนก็ดีหรือทองเหลืองเอาทองเหลืองมาหล่อโต๊ะนี่ทำด้วยไม้ เสาปูนมีปูนอยู่ข้างในมีเหล็กอยู่ข้างในมองไม่เห็นนะนะแต่เรารู้ เนี่ยปัญญามันเป็นทะลุไปหมดเลย แทงตลอดปัญญาเนี่ย เนี่ยอยู่ข้างบนเนี่ยมีฟ้าใช่ไหมท้องฟ้าใช่ไหม มีหลังคาตึก <laughs> นี่ชั้นที่เท่าไหร่มันมีกี่ชั้นไม่รู้แหละแต่รู้หมดอ่ะ มันไกลนะปัญญานี่มัน แสงสว่างอื่นสู้ไม่ได้
พระเดชพระคุณท่านยังมีสารธรรมน่าสนใจมาให้ติดตามกันต่อในเช้าวันพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะ อยากให้ทุกท่านได้ไปรับชมสิ่งที่น้องเป็นหนึ่งนำมาฝากกันสักหน่อยก่อนค่ะ
ช่วงธรรมะพาเพลิน วันนี้เป็นวันแรงงานแห่งชาติ เราอยากจะขอเอาใจผู้ใช้แรงงานทั้งหลาย ให้อยู่ดีมีสุขกันทั่วหน้า ด้วยปรัชญาแห่งความพอเพียงดังนี้ค่ะ
ความพอเพียง เป็นต้นทางของความสุข พอเพียงนั้นไม่ได้หมายความว่าให้เรา หยุดทำงาน ไม่ได้หมายความว่าให้เราหยุดทำทุกสิ่งทุกอย่าง ปรัชญาความพอเพียงนั้นมีความหมายอย่างลึกซึ้ง เช่นว่า สมมติว่าเราได้เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็แล้วกันนะ เราพอใจกับเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนี้แล้ว แต่เราจะไม่ ร้องไห้ฟูมฟายตีโพยตีพาย เพื่อที่จะเรียกร้องถึงเงินเดือน สองหมื่น บาท เอ๊ะทำไมเพื่อนคนนั้นถึงได้ สองหมื่น บาท เพื่อนคนนู้นทำไมได้ สองหมื่นห้าพัน แต่เราจะพอใจกับเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนี้ และเราก็จะพัฒนางานของเราให้ดี ทำงานของเราให้เต็มที่ ไม่นานหรอก ส่วนที่ยังไม่ได้ เดี๋ยวเราก็ได้เอง แต่ถ้าเราไม่พอเพียง ถ้าเราไม่พอใจ เราก็จะ มีความทุกข์ใจ ทำงานก็ไม่มีความสุข ฉะนั้นความพอเพียงนั้น จึงเป็นขั้นพื้นฐานเลย ที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้นมีความสุข ในโลกที่สิ่งยั่วยุมากมาย ความหลงไหลไม่มีวันที่สิ้นสุดเลย ถ้าเราวิ่งตามความอยาก วิ่งตามกิเลส คนนู้นมีรถ คนนั้นมีบ้าน คนนั้นมีเทคโนโลยีใหม่ๆ จิตใจที่ไม่แข็งแกร่ง ก็จะเคลื่อนไหวกระเพื่อมไหวสาดสายอยากจะได้อยู่ร่ำไป ถ้าเราไปดูระดับน้ำทะเลนี่ ทะเลลืออิ่ม ทะเลนี่ไม่เคยปฏิเสธน้ำ เหมือนกับไฟ ไม่เคยปฏิเสธเชื้อ เติมมาเท่าไหร่ ไฟก็เรียกร้องเชื้อตลอดเวลา พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่านัตถิตัณหาสมานาที แม่น้ำเสมอด้วยความอยากไม่มี ชีวิตเรามีจำกัดนะท่าน ถ้าเราจะใช้ชีวิตวิ่งไปหาแต่ความอยาก ไม่มีวันหยุดไม่มีวันพอ เหมือนกับคนตั้งใจจะตักน้ำไปเติมที่ทะเล ไม่มีวันเต็มสักที เหมือนกับคนตั้งใจจะขับรถไปให้ถึงเส้นสุดขอบฟ้า ยิ่งขับรถไปเท่าไหร่ท้องฟ้าก็กว้างออกไปมากขึ้นเท่านั้น แต่ถ้าเราหยุดมาดูที่ใจของตัวเองว่า หนึ่งลมหายใจในชีวิตของเรานั้นไม่ต้องการอะไรมากหรอก ถ้าใจรู้จักหยุดเมื่อนั้นแหละ ชีวิตเราจะมีความสุข และความพอเพียงก็จะตามมา พอเพียงตัวเองไม่พอนะ เรามีความพอเพียงไม่พอ แนะนำให้คนในชีวิต แนะนำลูกหลาน แนะนำให้ทุกทุกคนนั้นมีความพอเพียงอยู่ในหัวใจ แล้วความสุขสงบก็จะตามมา เพราะเราไม่วิ่งตามความอยากอีกต่อไป ขอเจริญพร
หากคุณผู้ชมทางบ้านสนใจอยากจะมีส่วนร่วมกับทางรายการ ก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้เลยนะคะ ผ่านทางรายการพุทธปัญญาภิรมย์ บริษัท cpall จำกัดมหาชน เลขที่ สามหนึ่งสาม อาคาร ซี พี Tower ชั้น ยี่สิบหก ถนนสีลม เขตบางรัก กรุงเทพ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ หรืออีเมล address ยกวัด เซเว่น at gmail dot com ค่ะ
พรุ่งนี้เช้าเรายังมีสาระแห่งความสุขมามอบให้ทุกท่านกันต่อ รอรับชมกันให้ได้นะคะ ที่นี่เวลาเดิม
สำหรับวันนี้เป็นหนึ่งและคุณแม่ปรางรัตน์ต้องขอลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะ ขอธรรมะโปรดรักษาทุกท่านให้มีความสุขกันมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ